สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ สร้างกระโปรงสอบต่อย้วยวงกลมตรงชายนะคะ กระโปรงสั้นนะคะ ไม่ใช่กระโปรงยาว เจ้าเดียวกันกับกระโปรงหางปลาก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นเจ้าเดียวกันนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะทำเป็นกระโปรงสอบ ต่อ ย้วยแต่เป็นสั้นนะคะ เป็นสั้นความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 24 นิ้ว ตัวนี้จะสร้างหน้าหลังเท่ากันนะคะ ด้านหน้าจะมีเกล็ดทั้งหมด 4 เกล็ดนะ 2 จีบนั่นแหละ แต่รวมแล้วก็ 4 ด้านหลัง 1 เกล็ดนะคะ จะทำขอบเหมือนเดิมค่ะ ทำขอบปีนในตัวให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากไปทำเอวปีนด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สัดส่วนที่เราจะนำมาใช้นะ จะมีเอว มีหน้าท้อง มีสะโพกนะคะ มีสะโพกแล้วก็ความยาวของกระโปรงนะคะ ความยาวกระโปรงตัวนี้อยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ เขาจะทำไม่ยาวมาก ลูกค้าตัดไม่ยาวมากนะคะ เอวหารไว้เลยนะคะ เอวหารสีเขียนไว้เลย หน้าท้องบวกอยู่ที่ 2 เซน สะโพกก็บวก 2 เซนเช่นกันนะคะ อย่าบวกเยอะนะคะ เดี๋ยวเป็นปีกเดี๋ยวไม่สวยนะคะ บวกรวมเรียบร้อย แล้วก็หารเลยค่ะ หารสะโพกตีกรอบกระโพกก่อนนะ อันนี้ก็ตีแล้วนะ สะโพกบวกรวมได้เท่าไหร่ เรามาหาร 2 แล้วตีกรอบกระโปรงนะคะ แล้ววัดออกจากริมกระดาษเท่ากับสะโพกหาร 2 นะคะ สะโพกบวกรวมเรียบร้อยหาร 2 เราก็ได้ตีกรอบกระโปรงเลยนะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ กระดาษที่ก้อยวางเรียบร้อยแล้ว วัดจากริมกระดาษลงมานะคะ สักประมาณของก้อยวัดเผื่อเอวปีนให้ลูกค้าท่านนี้อยู่ที่ 1 นิ้วพอนะคะ ก็จะเผื่อไว้ก่อน 1 นิ้วนะ ของเพื่อนๆอยากได้กี่นิ้วก็แล้วแต่นะค่ะ วัดลงมาเลยค่ะ จากเส้นตรงนี้เรียกเส้นเอวจริงนะคะ เราจะได้เส้นเอวจริงค่ะ เส้นนี้เราได้เส้นเอวจริงนะคะ วัดจากเส้นเอวจริงลงมา 20 เซนนะคะ ได้เส้นสะโพกใหญ่ 20 เซนจุดไว้เลยค่ะ 20 เซนแบ่งครึ่ง 10 เซนนะคะ เราจะได้เส้นสะโพกเล็กนะคะ วัดจากเส้นเอวลงมา 20 เซนค่ะ เราจะได้เส้นสะโพกใหญ่ 20 เซนแบ่งครึ่ง 10 เซนเราจะได้เส้นสะโพกเล็กนะคะ ขีดเส้นเชื่อมเลยค่ะ ขีดเส้นเชื่อมเลยนะ นี่ค่ะ ขีดเส้นเชื่อม นี่ค่ะ เส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกใหญ่ ความยาวกระโปรงเรากำหนดเท่าไหร่ วัดลงมาจากเส้นเอวจริงนะคะ จากเส้นเอวจริง ตัวนี้ ก็ทำให้ลูกค้าอยากได้ 24 หักขอบออกไป 1 นิ้วนะ หักขอบออกไป 1 นิ้ว เป็น 23 ขออนุญาตหมุนกระดาษค่ะ แต่นะก็ขออนุญาตหมุนกระดาษแต่งกระดาษนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ตรงนี้ แต่งให้เสร็จทีเดียวก่อน โอเค งั้นเรามาต่อกันเลยค่ะ ขออนุญาตหมุนกระดาษให้เข้ารูปทรงเดิมนะคะ สะโพกบวกรวมเรียบร้อยหาร4นะคะ บวกรวมเรียบร้อยหาร4แล้ววัดออกจากริมกระดาษเลยค่ะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็วัดออกไปเลยนะ วัดออกจากริมกระดาษออกไปเลยค่ะ สะโพกบวกหลวมเรียบร้อยหาร4ค่ะ ถ้าเราตีกรอบกระโปรงตั้งแต่แรกนะคะ ตั้งแต่แรกทุกอย่างจะอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้จะทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ เช่นกันเช่นเดิมนะ เหมือนเดิมนะ ถ้าตัวเราใหญ่เกินหรืออ้วนเกินแล้วก็ทำด้านหน้าใหญ่กว่าด้านหลัง ด้านหน้าเราก็บวกไป1เซนด้านหลังเราก็ลบ1เซนนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าหน้าบวกหลังต้องลบไปนะ ขีดเส้นเลยค่ะ ขีดเส้นสะโพก ขีดเส้นเชื่อมค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่างอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเราตีกรอบกระโปรงเอาไว้ หน้าท้องหารบวก2หาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะ จากริมกระดาษเลยนะ ของเพื่อนๆได้เท่าไหร่ก็วัดออกไปก่อน ติ๊กไว้ค่ะ ด้านหลังก็เช่นกันนะคะ ติ๊กไว้เลย เส้นเอวนะคะ ในส่วนของเอว หาร4นะคะ เอว71หาร4ได้ 17.75 วัดออกจากริมกระดาษเลยค่ะ 17.75 ถึงไหนแล้วก็ติ๊กไว้เลย ด้านหน้าเราจะทำเกล็ด2เกล็ดนะคะ ด้านหน้าทำเกล็ด2เกล็ด เกล็ดละ1เกล็ดละ2เซนแล้วฉะนั้นเรา2เกล็ดเราจะบวกไป4เซนนะคะ บวกไป4เซนนะ ด้านหน้านะคะ บวกจากเส้นเอวจริงออกมาใน4เซนอยู่ตรงนี้ ติ๊กไว้เลยค่ะ ติ๊กไว้เลย ด้านหลังเราจะทำ1เกล็ดนะคะ เราจะทำเกล็ดเดียว เกล็ดจะใหญ่อยู่ที่3เซนนะคะ วัดจากริมกระดาษกลางหลังออกมานะคะ เท่ากับความเอวของเรา 71 หาร 4 ได้เท่าไหร่วัดออกมาได้ 17.75 จุดได้เลยค่ะ บวกเกล็ดไป3เซนนะคะ บวกเกล็ดไป3เซนติ๊กไว้เลยค่ะ หาเกล็ดด้านหลังนะคะ จากเกล็ดที่เราบวกเข้ามาจากจุดนี้มาจุดนี้เราบวกเรียบร้อย วัดจากจุดนี้มาถึงเส้นกลางหลังนะคะ เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้ จากจุดเกล็ดที่เราบวกแล้วเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ แล้วเราแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง ขีดเส้นฉากลงไปค่ะ ขีดเส้นฉากลงไป ขีดลงไปเลยค่ะ วัดจากเส้นสะโพกเล็กลงมา3เซนนะคะ ประมาณ3เซนถึง4เซน แล้วจุดไว้เป็นเส้นปลายเกล็ดนะคะ เกล็ด3เซนแบ่งครึ่งข้างละ1เซนครึ่งนะคะ ข้างละ1เซนครึ่ง นี่ค่ะ ข้างละ1เซนครึ่งรวมกันก็3เซนนะคะ ตีปลายเกล็ดลงไปหาเส้น ตีเกล็ดลงไปหาเส้นปลายเกล็ดที่เราวัดลงไป3เซนนะคะ จากจุดสะโพกเล็กลงไป3เซนนะคะ เราได้เกล็ดหลังแล้วนะ เกล็ดหลังเราได้แล้ว ในส่วนของชิ้นหลัง เราจะโค้งเส้นสะโพกก่อนนะคะไม้บรรทัดโค้งวางให้ได้ระดับเลยนะ นี่ค่ะจากจุดเอวมาหาจุดหน้าท้องวางให้เข้าได้ ระดับนะวางให้ balance กันนะคะโค้งเลยค่ะ ได้แล้วนะ ในส่วนของชิ้นหลังนะคะทีนี้เราจะมาหาเกล็ดด้านหน้าเกล็ดด้านหน้าเราจะหาอย่างไร เอว71หาร4ได้ 17.75 วัดจากริมกระดาษมา 17.75 ได้ถึงตรงนี้ บวกเกล็ดไปอีก4เซนวัดออกมา4เซนติ๊กไว้ค่ะแล้วเราจะโค้งเอวตรงนี้นะคะเราจะโค้งเอวตรงนี้ วัดให้ได้ระนาบกันนะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ ได้แล้ว โค้งเอวหน้าเรียบร้อยนะคะในส่วนของเกล็ด ด้านหน้าจากจุดที่เราโค้งเอวเรียบร้อยมาหาเส้นกลางหน้าตรงนี้เราจะหาร3นะคะแบ่งครึ่งนะคะ จุดนี้มาจุดนี้เราจะหาร3แบ่งให้ได้3ช่องเท่าๆกันนะคะ ตัวนี้20เท่าไหร่22จะได้อยู่ที่7หาร3จะอยู่ที่7นิ้ว7เซนนิดๆค่ะ7เซนนิดๆนี่ค่ะ ให้เท่ากันนี่ค่ะ7เซน7เซน เราจะเริ่มใช้ช่องแรกของกลางหน้าเรานะคะตรงช่องนี้ ค่ะขีดตรงนี้เลยติ๊กไว้เลย เกล็ดเราจะใหญ่อยู่ที่2เซนถูกต้องไหมคะเราจะทำ2เกล็ดเราบวกเกล็ดไป4เซน2เกล็ดเราจะแบ่งเป็นเกล็ดละ2เซนถูกต้องไหมคะและวัดจากจุดที่เราหารได้ตรงนี้นะคะวัดออกไป2เซน วัดออกไป2เซนค่ะ2เซนจุดเอาไว้2เซนจากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งค่ะเป็น1เซนขีดเส้นยาวลงมาหาเส้นหน้าท้องเลยค่ะ ปลายเกล็ดถึงเส้นหน้าท้องนะคะ ตีเกล็ดเลยค่ะเราได้เกล็ดแรกนะคะเกล็ดที่2วัดจากจุดนี้ วัดจากจุดนี้ออกไป3เซนครึ่งถึง4เซนนะคะแล้วแต่หุ่นของเราแล้วแต่ว่าความกว้างของเอวของเรานะ อันนี้ก็มาตรฐานนะก็จะอยู่ที่ อันนี้ไม่ตัวไม่ใหญ่มากก็ใช้อยู่ที่3เซนครึ่งนะคะ3เซนครึ่งวัดออกจากเกล็ดนี้ออกไป3เซนครึ่ง นะคะให้พิจารณานะคะให้พิจารณา นี่ค่ะ แล้วก็วัดเกล็ดใหญ่2เซนถูกต้องไหมแล้วก็วัดออกไป2เซน2เซนแล้วก็แบ่งครึ่ง นี่ค่ะแล้วก็จะเกิดเกล็ดขึ้นมา ได้เกล็ดขึ้นมาอันที่2นะคะ เราได้แล้วนะ ขีดเลยค่ะ เกล็ดหน้าและเกล็ดหลังเราเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะเก็บเกล็ดด้านหลังนะคะกลางหลังนะคะเราต้องช้อนนิดหน่อย เวลาเราติดซิปจะได้แลดูมีเชฟนะคะ ด้านหลังนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะตรงซิปหลังอ่ะเราจะเก็บเข้ามาครึ่งเซนถึง 0.75 นะคะ 0.5 หรือ 0.75 แล้วแต่ถ้าเราหลังหักถ้าเราสังเกตว่าก้นงอนเยอะไปหน่อยเราก็เก็บมา 0.75 ไม่ถึงเซน ถึงเก็บถึงเซนก็ยังมีนะสำหรับคนที่ร่องหลังลึกๆนะคะอันนี้ก็จะเก็บอยู่ที่ครึ่งเซนนะขีดลงไปหาเส้นสะโพกเลยค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้เราก็จะเป็นซิปหลังนะคะตรงนี้ก็จะเป็นซิปหลังพอเราเก็บตรงนี้เข้ามาครึ่งเซนแล้ว เราจะต้องมาขยับออกด้านข้างของชิ้นหลังครึ่งเซนนะคะถ้างั้นเอวเราจะหายนะคะเถิบออกมาครึ่งเซนโค้งเส้นเอวใหม่ค่ะ โค้งเส้นเอวหลังใหม่นะคะ โค้งใหม่เลย ได้แล้ว ลบเส้นนี้ออกไปเลยลบเส้นเดิมออกไปนะคะ ลบเส้นเดิมออกไปเลย อันนี้ได้แล้วเราก็เช็คเอวนะคะว่าได้71ไหมว่าเอวเราหายไหมทุกครั้งจะต้องเช็คเอวนะคะเพื่อนๆขาอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะเราทำอย่างนี้เป็นให้ติดนิสัยเรานะคะ เพราะว่าเราจะต้องตัดเย็บไปเรื่อยๆทำให้ติดเป็นนิสัยเรานะคะเราเช็คเอว วัดจากจุดตรงที่เราเก็บเข้ามาของกลางหลังนะคะวัดเข้ามาพอถึงเส้นเกล็ดเราก็เว้นวรรค จับเชือกวัดไว้แล้วก็มาเริ่มจากตรงจุดนี้ใหม่นะคะถึงเส้นที่เราโค้งเอวเราก็จับ เว้นวางตรงนี้นะคะเว้นเกล็ดเอาไว้แล้วก็วาง เว้นเอาไว้รู้จะได้35ครึ่งไหมของก้อยได้35ครึ่งนะคะ ของก้อยไม่หายนะของก้อยไม่หาย35ครึ่งก็คือ71นะคะ โอเคอันนี้ในส่วนของ เอวนะคะ ต่อมาเราจะมาปรับเอวในกรณีที่เราจะทำเอวปีนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆในกรณีที่เราจะทำเอวปีนนะให้ขีดเส้นฉากของเกล็ดขึ้นไปเลยค่ะ ตีเส้นฉากนะคะ2เซนถึงตรงเส้นเอวข้างบนก็2เซนเช่นกันนี่ค่ะ ตีเส้นฉากนะคะ อย่าตีเอียงนะให้ตีเส้นฉากนะคะย้ำนะคะให้เป็นเส้นฉาก เส้นฉากนะ ปรับเอวค่ะในส่วนของขอบอันนี้คือ เอวปีนนะที่เราขีดขึ้นมา ทำเอวปกติที่เราใส่ขอบโค้งทั่วไปหรือขอบธรรมดาอะไรก็แล้วแต่เราจะมาปรับเอวนะคะวัดจากเส้นเอวลงมาครึ่งเซน หรือ1เซนแล้วแต่นะถ้าสะโพกหน้าท้องใหญ่นะคะหน้าหลังปรับลงมาเท่ากันนะคะ ปิดเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ดแล้วแต่งเส้นนะคะแต่งเส้นเอว แต่งเส้นเอว ทำตามอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆทำตามแล้วไปตัดใส่ได้เลยนะคะตัดใส่ได้จริงนะก็ทำให้ลูกค้าก็ทำแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะปรับลงมาเราขีดเส้นเอวใหม่นะคะ ในส่วนของ ปรับเอว ทีนี้ของส่วนของเอวปีนตรงนี้เราปรับลงมาครึ่งเซนถูกต้องไหมคะเอวปีนเราก็ปรับขึ้นมาครึ่งเซนเช่นกันนะคะแต่งเส้นเอวนี่ค่ะ นี่ค่ะเวลาเราไปตัดเอวปีนเราก็แต่งตัดเส้นนี้เลยนะคะ เห็นไหม อันนี้เรียบร้อยนะ ต่อไปชิ้นหลังค่ะทำเหมือนกันนะ ชิ้นหลังทำเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันค่ะ แต่งเอวแล้ว ตรงนี้เราวัดเข้าลงไปเท่าไหร่ ตรงปีนเราก็วัดลงมาเท่ากันนะคะ เท่ากันเลย วัดเท่ากันนะคะนี่ค่ะโอเค อันนี้เอวปีน ในส่วน อันนี้เรียบร้อยในส่วนของเอวทุกอย่างในส่วนของเอวนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อตรงกระโปรงของย้วยตรงนี้มีสิ่งรบกวนกลับขออภัยนะคะ เราจะมาต่อกระโปรงตรงนี้ จะต่อเนื้อเข่าตัวนี้จะเป็นกระโปรงสั้นนะคะจะเป็นกระโปรงสั้นเราจะต่อเนื้อเข่านะคะเนื้อเข่าขึ้นทำไมเราต้องต่อเนื้อเข่าทำไมไม่ต่อพอดีเข่า ถ้าเราต่อพอดีเข่าเราจะเดินไม่ค่อยเดินไม่สะดวกเดินไม่ได้ก็ว่าได้ให้วัดขึ้นมาจากเหนือเข่าประมาณ2นิ้วหรือ3นิ้วได้นะคะไอ้ตรงรอยต่อของเรานะคะตรงรอยต่อของเรา อันนี้รอบเข่าของลูกค้า อันนี้ความยาว23เข่าประมาณนี้ ก็จะต่อเนื้อเข่าประมาณ 4 นิ้วนะคะจะได้เดินสะดวกหน่อยนะคะก็จะต่อเนื้อเข่าประมาณ4นิ้ว กะไว้ก่อนทีนี้เราจะมาตีปลายสอบกระโปรงทรงที่เราเห็นตรงหน้าปกเขาจะเป็นกระโปรงสอบนะจะเป็นกระโปรงสอบ เขาจะใส่ถ้าคนหุ่นยินดีใส่แล้วตรงเก็บตรงช้อนหลังอาจจะสวยมาก นะคะตรงนี้เราต้องเก็บปลายสอบเข้าไปถ้าในกรณีที่ลูกค้าท่านไหนเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ที่หุ่นดีๆเนาะ แนะนำให้เก็บกลางหลังตรงนี้ด้วย นะคะแต่ตรงนี้ก็ไม่เก็บให้ลูกค้านะลูกค้าไม่ได้หุ่นดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะจะเก็บปลายสอบปกตินะคะเก็บเข้ามา2 เซนถึง2 เซนครึ่งนะคะ นี่ค่ะตรงปลายกระโปรงนะคะ แล้วเก็บ2 เซนครึ่งแล้วกันนะคะ2 เซนครึ่งเหมือนเดิมนะคะถ้าเพื่อนๆหน้าขาใหญ่วัดจากเส้นสะโพกลงมา5 เซนถึง7 เซนนะคะแล้วค่อยตีปลายสอบตัวนี้ก็ตีปกตินะคะก็ตีปกตินะนี่ค่ะ ตีปกติ ก็จะตีปกติ ทำระบายวัดเหนือเขาขึ้นมาประมาณ4 นิ้วแหละ ลูกค้าเดินไม่ได้ ขีดเส้น ขีดเส้นเราจะตัดต่อตรงนี้นะคะเราตัดต่อตรงนี้เราก็แต่งเส้นซะ ตรงนี้กระโปรงจริงของเรานี่ค่ะ คือเส้นนี้ นะคะ เส้นนี้ ชิ้นหน้าอันนี้ชิ้นหลังในส่วนของ คนไหนที่ชอบใส่กระโปรงแบบเซ็กซี่หน่อยนะคะเซ็กซี่หน่อยเก็บกลางหลังเข้ามานะคะ ครึ่งเซนถึง 0.75 นะ ใส่แล้วก้นจะงอนๆนะ นี่ค่ะ จะเก็บก้นช้อนก้นเนี่ยตรงเนี้ยสำหรับคนไหนที่ชอบใส่กระโปรงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะคะ เนี่ยที่หุ่นดีๆหน่อยเก็บเข้าไปนะแต่ตัวนี้ก็ไม่เก็บนะ พอเราได้เสร็จนะเราจะไปตัดกระโปรงตัวนอกด้านบนชิ้นด้านบนคือส่วนนี้ อันนี้ชิ้นหน้าทบหน้าใช่ไหมคะตัวนี้ข้างหลังเราจะติดซิปตัดติดซิปนะคะอันนี้ก็เส้นเอวปกติทั่วไปตัดทั่วไป พอตัดเสร็จปุ๊บตรงนี้เราจะมาแยกย้วยจะแยกแผ่นเดียวนะจะพาเพื่อนๆแยกแผ่นเดียวจะตัดตรงนี้นะคะตัดตรงนี้ ของสอบกระโปรงตัดออกไปเลยนะคะตรงนี้ตัดออกไปเลยนะ เดี๋ยวก็จะใช้แค่แผ่นนี้แผ่นเดียวเพื่อที่จะแยกย้วยแค่แผ่นเดียวนะคะจะใช้หน้าหลังทำเหมือนกันนะคะ ก็จะตัดแผ่นนี้ไปแยกย้วย ถ้าจะให้เพื่อนๆมือใหม่พาทำหารัศมีวงกลมเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะแยกแพทเทิร์นเลยดีกว่าอันนี้ข้างบนทบ ด้านหน้าและด้านหลังจะใช้แผ่นนี้แผ่นเดียวกันเดี๋ยวจะบอกวิธีนะคะเพื่อนๆอันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้ก็จะเก็บไปก่อนนะอันนี้ก็จะเก็บไปก่อน เดี๋ยวจะแยกนะคะเดี๋ยวจะแยกแล้วจะนำมาต่อให้ดูด้วยนะคะ ขีดเส้นเราได้เส้นนี้มาหลักๆแล้วด้านบนเราก็ขีดขึ้นมาคือเส้นด้านบนถูกต้องไหมคะ ทำสัญลักษณ์ไว้เลยนะ แบ่งช่องที่จะแยกนะคะแบ่งช่องที่จะแยกย้วย ก็ไม่พาทำรัศมีวงกลมนะเดี๋ยวเพื่อนๆงงแยกแบบนี้ดีกว่ามือใหม่จะทำง่ายกว่าเนาะ มันทำได้หลายวิธีนะคะแล้วแต่เรา เห็นไหมได้แล้วนะ จะตัดแยกข้างบนอย่าลืมนะคะขีดสัญลักษณ์ขึ้นไปว่าด้านบนด้านไหนชายด้านไหนล่างนะคะ เดี๋ยวก็จะแยกก็จะเอาหนังสือพิมพ์รองนะคะจะได้เห็นเป็น เส้นต่างกันเยอะๆนะคะ ถ้าเอาสีขาวมาลองทีเดียวเดี๋ยวจะ มองไม่ออกนะคะว่า เราแยกตรงไหน มาเริ่มเลย ทบกระดาษเข้าไปนะคะเพื่อนค่ะวางทบกระดาษเข้าไปนะเพราะแผ่นนี้เป็นสันทบนะก็จะวางทบกระดาษนะคะวางทบกระดาษเข้าไป วางทบกระดาษมาหาตัวเราตรงนี้ด้านบนด้านบน ตัดแยกชายเลยค่ะ ตัดแยกไปเลย อันนี้หน้าปกเป๊ะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สันทบกระดาษนะคะเข้าหาตัวเราตรงนี้ก็เป็นทบหน้าและทบหลังนะคะเนี่ยเห็นไหมตัดแยกเลยตัดแยกเลยค่ะดึงกระดาษนะคะดึงกระดาษ ให้เข้าเป็นวงให้เสมอกันนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ยมองเห็นอยู่เนาะมองเห็นอยู่นะแล้วก็ปักไว้ก่อนค่ะ เนี่ย ปักไว้คร่าวๆเดี๋ยวก็เอาเข็มหมุดปักไว้คร่าวๆเนาะ อย่าถามนะคะว่า <laughs> แยกชิ้นแยกช่องหนึ่งกี่เซนมันไม่มีตัวเลขนะมันไม่มีตัวเลขคือเราใช้มุมกระดาษของเราเลยค่ะเราใช้มุมกระดาษของนี่มุมฉากกระดาษเลยมันจะบอกไม่ได้ของแต่ละไซส์นะคะว่ากี่เซนกี่เซนจะมีเพื่อนๆบางท่านถามว่าแยกช่องหนึ่งกี่เซนมันบอกไม่ได้มันไม่มีตัวเลขนี่ค่ะเราแค่ใช้อย่างนี้เอง ใช้กระดาษมุมกระดาษเนี่ยเป็นเกณฑ์เลยเป็นตัวหลักนะใช้กระดาษมุมเนี้ยอันเนี้ยเป็นเกณฑ์เป็นตัวหลักนะคะ มีเพื่อนๆบางท่านมือใหม่ก็งงอะเนาะก็จะพยายามถามว่ากี่เซนกี่เซนเนี่ยมันไม่มีตัวเลขนะมันขึ้นอยู่กับสะโพกของเรานะคะนี่ค่ะเราจับระเบียบของกระดาษเนี่ยให้เข้ากับมุมตรงเนี้ย นี่ค่ะ ก็จัดเข้าไป แล้วค่อยขีดเส้น นี่ค่ะจัดเข้าไปอย่างนี้ ดึงเข้าไปให้ได้ระดับ เนี่ย นี่ค่ะจัดเข้าไปให้ได้ระดับนี่ ก็จะมีเพื่อนๆบางท่านบอกว่าแยกกี่เซนกี่เซน ให้เข้าได้ระดับเขาเอง เนี่ย แล้วเราก็ขีดเส้นเลยนะคะเนี่ยเราโค้งตามกระดาษที่เราแยกออกไปเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เราก็กะไปเลย นี่ค่ะมันก็จะเป็นรูปเป็นร่างของเขาเองตามกระดาษที่เราแยกนี่แหละ แล้วก็บอกไม่ได้ด้วยว่ากี่เซนเพราะว่าสะโพกของแต่ละท่านเนี่ยไม่เท่ากันนี่ค่ะเราใช้มุมกระดาษเอาหลักๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะใช้มุมกระดาษมุมฉากของเรานี่เป็นเกณฑ์นะคะเป็นเกณฑ์แล้ววางเลยค่ะนี่ อันนี้เดี๋ยวจะติดไว้ก่อนเดี๋ยว เพื่อนๆมือใหม่จะงง จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยติดสกอตเทปหรอกเวลาสร้างจริงๆให้ลูกค้านะ เปลือง <laughs> แต่นี่อยากให้เพื่อนๆมือใหม่เขาทำเป็นกันเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะตัดออกไปเลยนะ นี่ค่ะ อันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวการวางผ้าก็จะบอกนะ ในกรณีที่ผ้าเราไม่เยอะ ในกรณีที่ผ้าเราไม่เยอะนะคะอันนี้พอเราเจียนออกไปเสร็จปุ๊บเรากางออกมานี่ค่ะเราจะได้ครึ่งวงกลม ในกรณีที่เราเจียนกระดาษออกมาแล้วเนาะเราจะได้ลักษณะนี้ ในกรณีที่ผ้าเรามีเยอะนะในกรณีที่ผ้าเรามีเยอะอันนี้จะเป็นชิ้นหน้าที่เราวางกลางออกมาแล้วนะคะเป็นชิ้นหน้าตรงนี้จะเป็นข้าง นะคะเนี่ยถ้าผ้าเรามีเยอะเราก็วางทบเลยวางทบตัดผ้าอย่างนี้เลย เราก็จะได้เป็นชิ้นเดียวหน้าหลังโดยที่ไม่มีตะเข็บถูกต้องไหมคะเราวางทบผ้าแล้ววางพื้นนี้ตัดเข้าไปได้เลยตรงนี้เป็นทบผ้าถูกต้องไหมคะตรงนี้เป็นทบผ้า วางแล้วเราก็ตัดเราจะได้ชิ้นเดียวเป็นกระโปรงวงกลมชิ้นเดียวโดยที่ไม่ต้องต่อผ้าในกรณีที่ผ้าเราเยอะแต่ถ้าในกรณีที่ผ้าเรามีน้อยอ่ะนะเราก็วางอย่างเงี้ย2ชิ้นตัดต่อวางทีละชิ้นคือตรงนี้เราไปต่อเป็นตะเข็บข้าง ต่อด้านข้างนะคะ ในกรณีที่ผ้าเรามีเยอะเราวางผ้าตรงนี้เป็นทบ เราก็จะได้กระโปรงวงกลมโดยที่ไม่มีตะเข็บข้างเราก็ต่อวนไปเลยในกรณีที่ผ้าเราน้อยเราก็พยายามวาง ทีละแผ่นอย่างนี้ค่ะวางทีละแผ่นคือวาง2ครั้งคือหน้าและหลังต่อตะเข็บข้างเราจะต่อตรงนี้ตรงตะเข็บข้างอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาวางใส่ภาพแพทเทิร์นของตัวจริงให้ดูนะคะ ว่าคืออะไร นี่ค่ะ อันนี้ทบหน้า อันนี้ด้านหน้า อันนี้เราหุบกระดาษเข้าไปที่เราทบนะ อันนี้ในส่วนของด้านหน้าอันนี้ก็ด้านหน้านี่นะ เราก็จะต่อไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกระโปรงย้วยอย่างนี้ อันนี้ไม่งงนะเพื่อนๆไม่งงนะแล้วแผ่นนี้กระดาษแผ่นนี้ใช้หน้าหลังด้วยกันนะคะใช้หน้าหลังด้วยกันในกรณีที่ก้อยบอกว่าผ้าเราเยอะเราตัดวางทบผ้าแล้วได้วงกลมโดยที่ไม่มีตะเข็บ ได้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังเลยนะคะในแผ่นนี้ได้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังแต่เราจะต้องวางทบผ้าตรงนี้ในกรณีที่ผ้าเรามีน้อยเราไม่ได้วางทบผ้าเราตัดทีละแผ่นอย่างเงี้ยเราตัด2ชิ้นได้หน้าและหลังคือต่อตะเข็บข้าง อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะหวังว่าคลิปก้อยคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าสงสัยอะไรหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนค่อยคอมเมนต์เข้ามาถามก้อยได้นะคะอันนี้ก็ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ตัดออกให้เพื่อนๆนะคะอันนี้เดี๋ยวก็จะไปทำต่างหากเดี๋ยวคลิปจะยาวไป หน้าและหลังแล้วก็ตัดออกไปแล้วก็ต่อตะเข็บข้างเสร็จแล้วก็มาต่อย้วยทีหลังโอเคนะคะเพื่อนๆค่ะก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ